โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Hitch a Hike นะครับผมนะก็คือเป็น map ที่ผมได้เข้าไปลองเล่นกับเพื่อนผมสองคนแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะครับผมนะเป็นการที่ผมจะต้องเอาป้ายขึ้นมาชูเพื่อโบกรถไปเรื่อยๆนะครับผมเขาก็จะพาเราไปส่งในจุดต่างๆที่แบบว่ามีเรื่องราวที่น่าแบบน่าสนใจหลายหลายอย่างเลยนะผมนะผมจะขึ้นภาพให้ดูตรงนี้โอเคจะเป็นยังไงสามารถไปดูได้นะครับผมเอาใจช่วยพวกผมได้นะครับผมว่าผมจะรอดหรือเปล่านะโอเคไปดูกันได้เลยนะครับผม let's go เนี่ยไปเงี้ยแมป
อ่ะ
เรียบร้อย <laughs> ไปเดเราลองไปกันดูมันเล่นยังไงวะนะปั๊มน้ำมันอ่ะอ๋อข้างในอ่ะอ๋อแล้วเอานี่ไปโบกเหรอเนี่ย
แพ็คแพ็ค
เอากล้วยไปดิหยิบไปดิหยิบได้ไหม
อะไรวะน่ะ บอกเป็นเดทอ่ะ
โบกอ่ะ
ฮะ ถือป้ายอ่ะ
เอาไปชูอย่างงี้ปะหรือว่าไง นี่โอ้ย
แล้วมึงแล้วมึงมีอุ๊ย
เฮ้ย
อะไรวะ
<laughs> มันชนมึงไอ้เหี้ย
เหี้ย
อะไรวะน่ะโอ้โหเลือดลดเลยเหี้ย
อ๋อให้เป็นเดทมึงเอาเนี่ย
อ้าว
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 ส่งกูฟรีเลย
ฮัลโหล
อะไรวะ
<laughs>
วิ่งเราแมปไหนอะ
เอ่อสามารถปล้นมันมากันยังเนี่ย
อ๋อแมป อ๋อ
ต้องรอรถมาดิ
เฮ้ยอะไรวะ เห็นไหมนะอะไรอะงูวะ
ไหนวะ
งูที่อะไรนะ
เอองูเนี่ยงู
คือพี่บอกอะไรนะ เวิร์มบอกอะ
อ๋อหนอนเหรอ
นี่หนอน โอ้โหสภาพ
เฮ้ยมันมีรถมาเราไม่ได้โบกเรียบร้อย <coughs> ไปโบกรถดีกว่า
มันจะชนเราเองปะนะเนี่ยระวังนะสัตว์
เฮ้ยรถ ไม่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยสลงออกว่ะเข้าไปดิ
sorry มันบอกขึ้นไปได้ป่าวะอ๋อต้องยืนบนหลังคาเหรอเนี่ย
มึงขึ้นมาดิ มันพากูไปเราไปตายเปล่าวะอ้าว
อ้าว
ทำไมกูร่วงอ่ะ
ทำไมกูไปอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยกูมาอย่างอย่างไกลเลย
หายไปไหนวะ โหจบละทั้งนั้นละ
มาพันเมตรเนี่ยเฮ้ยมาเปล่าเพื่อนมามาได้เปล่า แน่มึงขึ้นรถคันนี้มาปะเนี่ย
มึงมึงลงมึงลงรถลงรถซะกูกำลังไปไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูงูไอ้เหี้ย
เอ้าเฮียต้องเอาไม่เด็กคิดให้อ่ะกูไม่มีเลยกูจะขึ้นไปนะ อ้าว ไม่
กูมีไหมเนี่ยคิด
Thank for nothing บอก
<coughs>
เอ้าไม่ให้กูขึ้นด้วย
เฮ้ยเวลาอย่างงี้แม่งสัตว์ป่ามันอาละวาดชิปละ
กูเข้าบ้าน
กูต้องหาที่อยู่โอ้โหมืดเลย
เที่ยงคืนแล้วกว่า
เหี้ยงูมันตามกูเออนี่ไง
กูอยู่ในบ้านเนี่ยเฮีย
กูอยู่ข้างบน
กูอยู่เจ็ดร้อยเมตรแล้วเดี๋ยวกูตามมา
เออตามมากูอยู่พันห้าร้อย
โอ้โห เฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะกระทิงกระทิงเหรอโอ้โห
ชิบหาย ระวังระวังโดนงูนะเว้ยเหี้ยกูโดนไปแล้วกัดกู
เฮียสัตว์มาสู้กันอ่ะ
<coughs> งูมันก็สู้เรานะ
อยู่ในบ้านแล้วตอนนั้นปลอดภัย
กูอยู่แบบข้างนอกอะ แต่ยืนบนที่สูงเอากูอะ
กด control ซ้ายมือคืออะไรนะอ๋อขยับเมาส์อ่ะ
อ๋อ เอาปุ่มล็อกเมาส์ออกอะไรงั้นน่ะ
แบบเอาเมาส์ อ่า
<clears throat> สามนาทีแรกมากูก็เล่นซะแล้วกู เราต้องรอเช้าป่ะเนี่ย
แล้วดูยังไงเวลา
มันมีเวลาบอกไหม กับวันที่หนึ่งอะไรเงี้ยป่ะใช่ไหม เฮ้ยพระจันทร์ตกแล้วพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วเช้าแล้วทำไมเช้าแบบนั้นนะอ๋อโอเคเช้าแล้ว
เช้า
อ่าฮ่า แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
กูชูป้ายแถวนี้นะ
เชี่ยไอ้สัส
มาได้ไหม
กูโดนแก๊งไล่ยิงไอ้สัตว์มันกูโบกรถมันเป็นรถแก๊งอะไอ้เหี้ยเอ้า
โดนอะไรวะ เอ้า แย่แล้วมึง แย่แล้ว
กูโดนกูโดนรถได้ปะไม่ได้ด้วย
แย่แล้ว
ตายไปเนี่ย
ตายปะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ้โหมันมีปืนอะยา
เฮ้ยเราจะวินยังไงพวกเราจะวินยังไง
โอ้โหนี่กูโดนยิงหน้าสถานีตำรวจนะเนี่ยตำรวจไม่ทำอะไรเลยอ่ะโหล
เฮ้ยงูมันอยู่ข้างล่างเนี่ยกูทำอะไรงูไม่ได้เลยเนี่ย
police เฮ้ย police มามาช่วยกูมาคนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูมีไม้ตี
โอ้โหมันเอาซองยิงกูอ่ะแม่แตก
ว้าว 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 ว้าว
โอ้มันรอดไหม
ว้าวว้าวว้าวตายไปสิไอ้โง่
มันเอาสไนยิงกูกูคงจะต้องนอนเมนแล้วอะ
งูงูงูตายแล้วไอ้น้อง <chuckles> มันตายแล้ว
ถ้าเห็นกูนอนเป็นศพก็ตามนั้นเอ้ย
<clears throat>
มันเอาสไนยิงกูมึงเชื่อกูจะรอดไหม
เดี๋ยวกูมัน
แม่งหายไปเฉยเลยอะ
เราเอาไอ้ท่อนไม้อะทุบได้นะมึง
มันมีหลายคนเลยดิมึงเชื่อกูสู้ไหวปะ
ไม่รู้ว่ะ
กูหนี
แถวนี้มีบ้านคนเนี่ยหรืออะไร
มันมีห้าคนอะมันมีใช้สไนคนหนึ่งเนี่ยแล้วที่เหลือใช้ไม้ลูกฟาด
อันนั้นรถรถอะไรอะจอดอยู่ตรงนั้นอะไรวะน่ะ
โอ้ตำรวจมึงไม่ทำอะไรเลยเนาะ
เมื่อกี้ เอ้ยตำรวจป่ะน่ะรถตำรวจเนี่ยเมื่อกี้ แล้วกูควรโบกรถไหมหรือกูอยู่รอแถวๆนี้
ตำรวจตายได้ไงอะ ก็โบกรถอยู่นะแต่ว่ามันเมื่อกี้โชคร้ายเลย
แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนละ
อยู่แถวๆแบบเก้าร้อย
โอเคมาเรื่อยๆแล้วกัน
คือรถตำรวจเลยวะอยู่เลยดิ
เฮ้ยเหี้ยเสียงรถตำรวจ
รถล็อกครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจับกูคือเอ้าเอ้า
เอาโดนจับเหรอ
เอออะไรอะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยมันพากูไปไหนนะพันสามเอ้า
อ้าว
เข้าคุกไปดิ ใช่ป่ะ
เข้าคุกแล้วเหรอ
เออเก้าร้อยเมตรอะอยู่ในคุกไอ้สัส
เอ้า <chuckles> เอา
ไม่มันน่าจะแหกได้อยู่นะมี lockpick
ตอนเนี้ยคือกูต้องมาอยู่ในก่อนนะมันมืดแล้ววะทำอะไรไม่ได้
เองคิดปั่นปั่นนะไอ้สัส
มีมีพวกนั้นบอกว่าแบบพวกเร่ร่อนมันจะทำร้ายกูปะเนี่ยหรือไง
ก็ไม่นะถ้ามึงไม่โบกรถแล้วไปโดนซวยอะไม่มี
<clears throat> โอเคงั้นกูไม่โบกเว้ยตอนเนี้ย หึ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เออเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เชี่ยบอสแมน
ฮะ
ไอ้สัส ไอ้สัสตำรวจช่วยด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเออมันตัวเหมือนค้างคาวยักษ์อะไอ้เหี้ยเอ้าทำไมกูโดนน่ะโหล
เฮ้ย กูก็มีแต่มันอยู่นอก
เออเข้าบ้านเข้าบ้านเข้า
มันอยู่นอกมันอยู่นอกบ้าน
ใช่มันจะเข้ามาไม่ได้เว้ย
กูอยู่ข้างใน
มันตัวใหญ่อะมันตัวใหญ่
<clears throat> เออ
โอ้โหแล้วไม้มึงก็ hitbox ดีมากฆ่าเราได้อะไรปะ
ลองดูไหมอุ้ย
เนี่ยกูจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
มันอยู่ในบ้านไอ้เหี้ย
ชื่อเรื่องมันไม่ลดเลยวะ
อุ้ยกูกูสู้ไม่
เฮ้ยตำรวจมึงไม่ยิงเลยเหรอ
ห้ามมองใช่ไหมหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องฆ่ามันปะไม่ฆ่าก็ได้แล้วแต่
มันน่าจะฆ่าไม่ได้มีสองตัวรู้สึกอะ
โอ้โหกูตัวเดียวตำรวจไม่ยิงไงไอ้ทีกูโบกรถมึงมาจับกูไอ้สัสกลับมาสอนอเดิมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อยู่แปดร้อยเมตร
กูหลบกูหลบอยู่ในบ้านนะบอกเลยกูหลบมุมด้วยตอนเนี้ย
เอามันเอากระดูกไปทำอะไรวะ
<clears throat> เอากระดูกไปบางทีมันมันมันมีที่สุ่มเว้ยเมื่อกี้กูจะสุ่มอยู่มันต้องการห้ากระดูกอะได้รับเหรียญตา
เก็บ โอ้โหฆ่าแล้วได้
บอสแมนถูกฆ่า
ฆ่าแล้วได้กระดูก เออกูฆ่ามันทิ้งไป เอาเช้าพอดีดิกูออกคุกเลยจบ
เรียบร้อย
ถ้ามึงยิงกูนะตำรวจอ่ะมึงมึงโดนนะกู
อ่าเรียบร้อย
กูสวน มันจะติดดาวป่ะถ้าฆ่าตำรวจอ่ะมัน จี ที เอ อะไร
จี ที เอ เหรอ
อย่าเลยเนาะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวแม่งตามมายิงมันจะไม่
<chuckles>
ไม่ไม่เจอสักทีอะชาตินะ
เฮ้ยมารอตรงนี้แล้วนะ
โนคา อะไรอะ เราจะให้กูไปด้วยไหมนะสรุป
อันนี้กระสุนเหรอหรืออะไร แอมโม
เฮ้ยมันพากูไปด้วยว่ะ
เอ้ยมันมาตรงนี้เปล่างั้นงั้นกูจะกางโล่รอเลยนะกางแบบ
เยสแล้วมึงอยู่ไหนอะ อยู่มึงอยู่กี่เมตรอะ
<clears throat> พันห้าเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยนี่ไง โอ้เฮ้ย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 วางว่ะ
โอ้โห วางดิ
อะไรวะน่ะ
กูได้ยินเสียงรถมึงนะกูเลยมายืนรอนี่ นี่อะไรวะ
ไหนละบ้าน
บ้านข้างหลังเนี่ยเออเนี่ยข้างหลังทางเนี้ยแต่ของกลัวไปหมดแล้วเฮ้ยบ้านหลังนี้ก็มีนะมาทางนี้นะ
อะไรอะ มันขี่กวางเลยวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะนึกว่าตำรวจไอ้เหี้ยเฮ้ยขวานขวานจัดไปดิ
โอ้ยอันนี้บ้านอะไรวะน่ะบ้านร้างเหรอ
ไม่รู้แต่ว่ามันมีของอยู่เฮ้ยปืนกูเอาปืนไปเลย
เออ มีพีห้า มีพีห้าข้างบนวะสนิมแดกเนี่ยปืนนะ
เอาไปห้าไปทำอะไรวะ
อะไรนะ เอาไปยิงไงปืนเนี่ยกูไม่สิบเอ็ดนัดนะปืนกูอะ
กูสิบสามนัด
เออ เก็บไว้เก็บไว้สู้สไนเฮียนั่นเลยนะที่มันยิงกูนะอันเนี้ย
<clears throat> เออโอ้โหแต่แม่งซูมไม่ได้เลยสไนเหี้ยนี่ จะถือปืนดีกว่าเหี้ยเดี๋ยวคนแม่งเตือนแตกตื่น
เออ
<clears throat>
ตัวเฮียอะไรวะนะ หมาเหรอ
ได้อะไรวะนะ โบกรถดีกว่า เร็วเฮ้ย ถนนค่อนข้างอ่ะไปกันด้วยดิ
เฮ้ยโหคนเอ้าเฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
เอา เออนั่งได้วะ
เข้าไปมึง
เฮ้ย
แล้วถ้าเราไม่ลงอะ
<chuckles> ฮะ ก็จนกว่าจนกว่ามันจะไล่เรามั้งเฮ้ยอันนั้นใครอะ
ถ้าเราไม่ลงอะ อ๋อ ไม่รู้เฮียน่าจะเป็นบอท
เออ
มาก็สองคนนะ
<clears throat>
ที่เราก็มืดแล้วถ้ามันไล่เราลงเวลานี้อ้าว
อ่ะอ้าว โอ้ ที่ยาที่ยา
นี่ไงอะไรเฮียมันแปลกๆวะ
บ้านบ้านบ้านไปสิน้อง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตาแดงๆคือเฮียอะไรอะ
เฮ้ย
คืออะไรไม่รู้
เต็มเลยอะไรน่ะ
ไม่นะ
เอาละเอาละ
เอาเฮ้ยทำไมบ้านมันทะลุวะ
ยิบละเฮ้ยตัวอะไรมันทำไมใหญ่จังอะไรอะข้างนอกอะใช่ปะน่ะ
ไหน
ค้างคาวเหรอเออ
ตาแดงๆปะ
เลขหก
ไม่ใช่ค้างคาวอะไรเฮียมีไอ้เฮียแล้วไฟฉายก็ไม่มีสัส
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยอะไรวะนะไอ้นายมันไม่ใช่มันไม่ใช่อ๋อมันเป็นรถนะ
อันนั้นรถเหรอ
เออมีคนปะวะแบบบอทเนี่ยกูยิงนะ
ลองดูดิ มันขโมยได้ป่ะ
ถ้ามันถ้าต้องเช็ควะเข้าไงอ๋อ
ขโมยรถได้ป่าวะ จะได้เอารถไป
เข้ามาได้วะมึงมึงมาดิ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
มันอาจจะเป็นที่หลบซ่อนปะ
ใช่
หลบไปก่อนเนี่ย
นั่งได้ปะ ไม่ได้
มองไม่เห็นเลยกูอะจอกูคือมืดสัตว์อะ
<coughs> จริงปะ
ใช่ มีชีสแม็กพี
มันหิวด้วยปะเนี่ย
อะไรวะ
มันหิวได้ปะหรือว่าไง อ๋อมันเติมเลือดเฉยๆอันนี้โอเคเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้อะไรมาก
ไม่ไม่ไม่ เออ ไม่มีไฟเลยอะ แบบไฟฉายอะไร
<coughs> ไม่มี ไม่มีจริงไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงเพลงอะไรวะแล้วติดลิขสิทธิ์กันบ้างนะเสียงเพลงนี้
อุ้ย โอ้ของไม่มีเฮียอะไรเลย
โอ้รถไว้ที่หลบอย่างเดียวอะ
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เออในเต็นท์มีปะ
ไม่อุ้ยเฮียนายจบแล้ววะ
ในเต็นท์ไม่มีอะไรนะ ฮะ
มึงมานี่ดิ
ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยมึงอะ
มาหลังรถมาหลังรถ
อู้ทำไมวะ
เห็นกูปะมึงเห็นอะไรไหมนะมึงรู้จัก
เออเห็นละ
Siren Head ปะ
เออโอ้โห
ใช่ปะ
เออ
ไอ้เหี้ยโอ้ตายแล้วมึงเอ้ยแล้วตัวเหี้ยอะไรนั่นล่ะ
อะไรมันทำไมมีแต่ตัวแปลกๆเยอะจังวะ
อ๋อมันเป็นพวกแบบลัทธิเหรอ
เออ
หรือมันเป็นรูปปั้นเฉยๆวะเอ้า
เฮ้ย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  มันจะ <laughs> เฮ้ยมันจะเข้ามาเล่นกู
เอ้าแม็กโมติกซับ
ปืนปืน
เออเก็บไปดิ
กระดูก
มันมันมัน drop อาวุธไหมนะไม่ drop อ่ะ
มีแต่กระดูกมาดิ
เฮียมันมันมันไอ้เฮียมันไม่ใช่ Siren Head มันตัวเฮียอะไรวะนะ
<coughs> มันเป็นพวกลัทธิ
มันเป็นรูปปั้นเฉยๆปะถ้ามันเดินได้คือจบเลย
เข้ามาใช่ ตายดิ
โอ้โหหลับเลยเฮียปืนอย่างแรงอะไรอ่ะ
นั้นอันนั้นคนด้วยแล้วน่ะเฮ้ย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 
อ๋อ bandage เฮ้ยเอ้า
ไอสัตว์
bandage นะเก็บไปด้วยถ้าเผื่อเลือดลด
เออเอาเก็บไป
อ๋อมันเป็นอาหารนะพวกนี้ดอก
<coughs> อุ้ยมันมาแล้ว
กระป๋อง ไม่ใช่เฮียนี่มันออกมานะเว้ย
เออมันออกมาได้ปะเนี่ย
ยัง
ไม่ได้
ว่าได้วะมันอาจจะมีวิธีนะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยปะมึงรู้ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่เห็นขยับเลยเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมืดแล้วนะ
หรือว่ามันต้องสั่งเวยพวกเฮียนี่วะ
<coughs> เอาลองดูดิ
ชิบหายแล้วเราจะจบเกมตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะ แม่งตายนานอย่างวะเนี่ย
โอ้โหเสียงตายอย่างเหี้ย
อุ้ย
เออ
ตอนกลางคืนแน่เอาไงเดี๋ยว
อ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันมืดแล้วเนี่ยจะจะไปรถไหมหรือว่า
รถรถเราอยู่ไหนอยู่นู่นนะ
ไปทางนู้นไปทางนู้นเออ ใช่ป่าวะ
เฮียมันไวจังวะใช่ดิ ไม่ใช่แป้งตามมานะ
ลองดูดิไอ้เหี้ยมันขยับปะน่ะ
จอแดงอะ
เออจอแดงนะ
ใช่ไหมไม่อยากฆ่ามันเนาะแต่ว่าแบบมันจะเอาอะไรสู้วะปืนก็หมดแล้วเฮีย
ยังมีอยู่กู
ไอพีห้า
กูมีสิบนัด
คิดว่ามึงคิดว่ามันจะตายไหมล่ะ
ไม่น่า
แต่มันอยากลองเนาะแต่ว่า ทำไงเดีย
<coughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงเสียงเฉยๆใช่ไหม
ไม่รู้
มองไม่เห็นเลยเลยอะ
มันมันมีแสงอยู่นิดนึงดวงจันทร์
ใช่ใช่แต่กูไม่เห็นในตรงนั้นอะเช่นแต่เหมือนมันยืนอยู่นะแบบเงาอะ
<coughs> มันยังยืนอยู่ใช่
เออกูกระโดดใช่มันยืนอยู่มันมันล็อกขาอยู่ไม้มันไม่รู้มันมีจริงป่ะนะตัวนั้นเดินได้จริงป่ะ
เออ น่าจะ ไม่แน่ใจว่ะเพื่อน
ว่าได้แหละไอ้เหี้ยไงไอ้เหี้ยรอเช้าเหรอ
เออเอาไงเดียก็ยืนแถวๆนี้ได้ไม่เป็นไรเนาะก็ยืนอยู่บนรถก็ได้
มึงจะเดินทัวร์แมป บ้านบ้านอันเก่าเรา ขึ้นไปไงวะด้านหน้ารถอ่ะ
ขึ้นข้างหลังก็ได้
อะไรวะเนี่ยเอ้ยแต่น่าสนใจไว้ตรงนั้นเนาะว่ามันแบบ มันไม่รู้วิธีไง
น่าจะทำอะไรไม่ได้เรา
แล้วมันยืนตรงนั้นมึงไม่เห็นเหรอมันหายไปแล้วอะ
หายไปแล้วเหรอตัวอะไรวะ
มันเป็นมันเหมือนไอ้เหี้ยตัวนั้นน่ะแต่มันเป็นกระทิงแบบตาแบบแดงๆสี่ตา
จริงเหรอ
มันยืนตรงเนี้ยเออเมื่อกี้
ไปแล้วดิ
กูเลยกูเลยลงรถแล้วเข้ารถไง
อ๋อ
ชิบหายแล้วเอาไงอะเราจะไปต่อเลย
ไปเราไปหาไปต่อไหม นี่มัน
ไอ้เหี้ยมันมันพอยพวกนี้เหรอหรือมันอะไรวะ
มันขยับได้ไปในตัวมันอะสรุป
ว่าอาจจะไม่ได้อะ
มันหันหน้ามาทางนี้ป่ะตอนแน่ตอนแรกอะ
มั้ง ใคร
ไอตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่หันมาทางนี้
หรือมันต้องหาไฟมาจุดอะไรป่ะวะ
อันนี้คืออะไรนะ
อันนั้นคนป่ะน่ะเฮ้ย
เฮ้ยวะเอ้าเหี้ยแล้วกูอุ้ย
เฮ้ยมันเอ้ยมันเกาะมันไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อะไรนี่
มันทำไมติดตัวมึงอะ
เฮ้ย
<laughs> อะไรอะ
อ๋อ ทำไงอะ
<coughs> หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปยังวะ
หลุดแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรนั้นแดกกูอะ
<laughs>
มันงับกูบอกอะ
อะไรวะ
เออเหี้ยอันตรายวะมันยังไงอะเราเราไปถนนไหมหรือไง
<coughs> ไปถนนดีกว่าไปมันจะแปลกเกินไปแล้วนี่วันที่ห้าแล้วเฮ้ย
ถ้าไอ้เหี้ยนี่มันมามันเดินได้เดี๋ยวชิปเดี๋ยวจบเกมอีกอะ
มันจะมืดปะเนี่ย
เอากระดูกไปผ่านกันดีกว่าไหมเฮ้ยเหี้ยจะมืดแล้วเหรอ
เออมืดเออเฮ้ยอยู่บนรถอีกแยะเฮ้ยมันมันไวจังวะ
สัตว์ หรือจะไปแม่งทางเนี้ยถ้ายังไงอยู่เดี๋ยวแตก
มันจะเราจะตายหรือเปล่าใช่ไหม
ที่แต่ตัวนั้นมันยืนมองมันอยู่ในนี้อ่ะอยู่ในป่าปะหรือมันอยู่ทุกที่วะตัวที่กูเห็นอ่ะ
เออไม่รู้มัน มันอาจจะเอาพรุ่งนี้เช้าอาจจะเจอก็ได้นะ
มันไม่น่าจะมันน่าจะมาตอนกลางคืน
เดี๋ยวลองดู
มันเห็นแค่กูอ่ะมึงหรือมึงแค่ไม่ได้สังเกตวะ
มึงไม่เห็นนะตอนลงมาไม่มีนะอาจจะไม่ได้สังเกต
มันมันยืนอยู่มันยืนอยู่ก่อนนั้นนี้แล้วเว้ยตั้งแต่อยู่ข้างบนรถเราเราอ่ะ
ก็ได้ เหรออาจจะไม่ได้เห็นก็ได้
เออมันตัวเหมือนในตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าแค่หน้าหน้าแบบเป็นแบบไม่ใช่กระดูกอ่ะ
เหรอแล้วกูอาจจะไม่เห็นเองก็ได้อันนั้น
เออ กูก็ลืมนั่นแหละไอ้เหี้ยตอนท้องฟ้าแดงเนี่ยมันมีความหมายอะไรแบบเหมือนในเกมนั้นปะ
ก็น่าจะ
มันแดงนี่อยู่แล้ววะ อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะเหี้ยเสียงอุ้ยเอฟเฟกต์มันโคตรเหี้ยเลย
เออมันมีเสียงนี้ตลอดเลยอะในป่าเนี้ยคืออะไรวะ
ปลอดภัยใช่ไหมรถเคียน่ะไม่ใช่มันเข้ามาได้นะ
น่าจะปลอดภัยนะ เฮ้ยเสียงอะไร
แม็กปืนกู
อ๋อโอเค
เนี่ย มันมีเสียงเหรอ
เออเฮ้ยข้างหน้าตัวประหลาดอะไรวะนะมึงดูหน้ารถดิ
เฮ้ยเออวะขาวๆปะใช่ไหม
เอออะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีรถข้างนอกด้วยนี่หว่า
โอ้ท่าเดิน พูดมันอันตรายอีกอะทรงอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเอากูบั๊กเข้ามาอยู่ล่างรถ
ไอ้เหี้ยอุ้ย เฮ้ยจริงวะเนี่ยมันเดินมาแถวเราแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหน
กูอยู่ข้างล่างรถเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันเข้ามาในรถ
ไอชิบหายแล้ว
เฮ้ย
กูอยู่เอาเฮียกูบั๊ก
กูฟาดอยู่กูฟาดอยู่มันตามมึงมันตามมึงมึงอยู่เฉยๆวันนี้มันหายไปแล้วปะไปไหนหรอวะ
เออ เฮ้ยกูบั๊กว่ะ
มึงอยู่ในรถปะ
กูอยู่ล่างรถเนี่ย
มันคอยตามมึงเนี่ย
ตีมันดิ
ไอ้เชี่ยมันเหมือนไอ้ตัวนั้นเลยอะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเออมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ได้ดิ
ฟาด
อุ้ยโหโดนด้วย
เออ อย่าไปอยู่ใกล้ปากเออตายแล้ว
เออ
มึงแล้วมึงจะออกยังไงเนี่ย
นั่นแหละมันมันปีนจากล้อได้ป่ะเนี่ยลองดูดิ
ลองดิเฮียเช้าแล้วเนี่ยไหนวะ
เห็นกูป่ะ
กูกูเห็นนะแต่ว่ากูกูไม่รู้ว่ามึง
แล้วก็มันบั๊กได้ไงเนี่ย
จะเอามึงออกมาไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาวิธีออกก่อน
ที่มันมีมันมีการแบบกลิ้งตัวปะไม่มีด้วยวะกระโดดรัวๆได้ปะ
กิ้งตัวได้ไหม ไม่ได้เลย
มันลงไปได้ไงวะ
เออมันลงมาจากข้างหน้าก็ต้องก็ต้องไปข้างหน้าเปล่า
แถวแถวท้ายรถอะแบบกระโดดรัวๆได้ไหมมันแบบเผื่อมันออกมา
กูกูหล่นมาจากตรงนี้ใช่ไหมมันสามารถกระโดดขึ้นจากตรงนี้ได้ป่ะล่ะ
ไม่งั้นมัน
นี่ไง
ไหน
ขึ้นมาได้ละ
มึงเอาหรือมันลงไปได้จริงๆอ่ะหรือมันเป็นที่ตัวมึงสูงเกินหรืออะไร
ไม่รู้มึงลองดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวกูลงแล้วมันออกไม่ได้ไปเถอะเฮีย
ไปหารถกันดีกว่าเฮีย ไอ้มันแปลกเกินไปแล้วป่าเฮียนี่
เฮีย เนี่ย
ไม่รู้แหละเออ
ที่ขวามือเมื่อกี้มัน
เสียงอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยมันพาไปไหนอ่ะ
เออไปไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย robot อะ
แล้วกูเข้าป้อมละ
หยุดตรงนั้นนะคิดว่าคุณจะไปที่ไหนอ่ะกูอะ
เข้ามาเฮียคืออะไรอ่ะ
ยางรถกูก็เอา
เอาเฮ้ยกูหลุดเหรอ หรืออะไรเอา
ไม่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 มันไม่ไม่ไม่เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยโย่หนุ่ม
เฮ้ย ไซเบอร์พลัง
ทำไม
โอ้โห
อึดจังวะมึงเข้าไปในป้อมมาแล้วระวังแตกเฮ้ยนายหลัง
เฮ้ยอะไรอะไรวู้วู้วู้
อุ้ย
วู้
อ้า
วู้ เฮ้ยกระโดดไปได้ไอ้เหี้ย
เข้าไปเข้าไป
<coughs>
แก กูกิน
เอาละ
กูกินถั่วกระป๋องมาเยอะพอ กูก็อึดไงล่ะ ใช่ป่ะน้องชาย ยิงไปเถอะ
เออ
เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่เดี๋ยวที่กูจะตายนะครับ
โอ้โห
โง่ ควายแตกไปดิ
<coughs>
เฮียแม่งพาเรามาซวยเฮียกูแวะป้อมเลยเฮียมันมีอะไรบ้างไหมไฟไม่มีเอ้ยอะไรเนี่ยไม่มีอ่ะโอ้โหโต๊ะทำงานทำไงเดี๋ยวเราจะโอ๊ย
มีรถมา
เอ้า
โอ้ยเอ้า
ปิดไอ้นี่ยังไงวะ
ไปได้ปะเนี่ย เอา
ไปได้นะแต่ว่า
ไปไหนเนี่ยมึงอะ
เอ้าอยู่ข้างบนน่ะเนี่ย
ลงมาดิรถไอติม
เราจะโบกรถมาแล้ว
รถไอติมรถไอติม <laughs> โอ้โหชนกูกระเด็น
เฮ้ย
<laughs>
เฮีย ขวางทางรถเฮีย มามาเก็บ โอ้เลือดมึง เก็บไปสไนมึงแรงมึงใช้เก็บไปเยอะปืนอะเก็บไปให้หมดเลย
เออ
กูใช้เมเลไปก่อน
<coughs>
เอ้ากูไม่ได้เก็บทำไมกูมีปืนนะไอ้กระสุนนะ
เฮ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ยเชียละ
เฮ้ย
กูกู reload เลยอะ ระวังนะเว้ย เห็นปะ ว่าแล้วไง <coughs> ควาย มึงลงอุ้ยเชี่ย
โอ้โห
เขาเขาป้อมไป โอ้ย
เหี้ย
เชี่ยโหมึงโดดแรงจังวะไอ้สัตว์อ๋อ
โอ้ยา ชิบะชิบะชิบะเฮ้ยไอ้เชี่ย
มึงเป็นไร
ไอ้ตัวตลกมันยังอยู่นี่
เขาเขาป้อมไหมเขาป้อมแล้ว
อ๋อแม่งยังไม่ได้ชักกระสุน
มองไม่เห็นนะ เขาป้อมมา
<clears throat>
เออมึงเข้าเข้าไปก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยมอสแมนนี่มันอันตรายวะแรงกว่าไอ้เหี้ยไอ้ตัวหุ่นยนต์อีกอะถือปืนอะ อ้าวบั๊กเหรอ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ยผมมันลดไม่ได้เลือดมันอะ
มากระสุนมาละวางกระสุนก่อนเลย
แสดงว่า พอเจอตู้ต้องต้องนั่นเนาะเออไปไปนั่นเนี่ย
<coughs> ขอบใจ
แล้วเราต้องเราต้องไปถึงกี่เมตรวะ เกม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจบเกมมันจบที่เท่าไหร่โอ้กระดูกมันเยอะจังอะ
ศพศพศพก็ไม่เห็นจะดอกผ่าเลยเลยวะ
เนี่ยกระดูกเนี่ย หายไปแล้วเอาไม่ไม่ไม่เอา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 ปืนรอเลย
อะไรวะนะเอ้าที่นี่อีกแล้ว อย่าอย่า เราต้องรอเช้าใช่
รอเช้าดีกว่า
กำลังกำลังจะเช้าแล้วนะใช่ไหม
เออ มืดแม่งไม่โอเคพวกแปลกๆเยอะ
อ๋อบนหลังคาเราก็มีนี่เนี่ยเหรอ ใช่ปะเนี่ย
เอาไปอ้าว
เอาอีกแล้วไม่ได้คิดอีกแล้วไม่มีนะ
กูมีอะ
ไม่ได้คิดอะนะ
เออเฮ้ยไม่มีดิโอ้มีแต่แมเนจเฉย
เออจบดิ Thank for nothing อ้าวเหี้ยแล้วเราไม่เลือดเลือดเราไม่รีวะที่บอกว่าต้องใช้เป็นเดท
ก็รีเรื่อยๆนะ ได้รถอีกแล้วแต่ไม่รู้ไปไหนนะเจ้านี้
มันจะทิ้งเราแถวนี้ปะถ้าแถวนี้คือน่ามึงเห็นไหมขวามือน่ะ
ถ้าแค่นี้คือจบนะบอกเลย
มีคนใช้ปืนนะบอทอะแถวเนี้ย
จริงปะอาจจะไปไกลก็ได้
โอ้ยไอ้ตัว ตัวปีศาจนั่นนี่หว่า อยู่มันอยู่ซ้ายมือนะ
เฮ้ย
ไอ้ที่บูชายันเอ้า
อ้าว อ้าวอ้าวโอ้โห
อุ้ยเอ้า ข้ามชุมโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยต้นเหี้ยอะไรเนี่ย
พิลึกเลยกู
ขึ้นได้ปะต้นไม้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหอยู่ข้างบนก่อนเลยโอ้โห
เหี้ยกูขึ้นต้นไม้ก่อนเลยเนี่ย ไหนขึ้นมาดิ
ไหนต้นไม้ไหนวะ
ปลอดปลอดภัยปะเนี่ยบนหัวมึงเห็นปะหันหันหลังมาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮียมึงอยู่ไหนเนี่ยทำไมมองไม่เห็นมึงแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อบนนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ <coughs>
เอ้ยเฮ้ยกูร่วงได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ตำรวจอะ
เอาอีกแล้วไอสัตว์
จะจับแต่คนบริสุทธิ์
<coughs>
เฮ้ยมอสไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปหามึงเหรอ
แมลงอุ้ย ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไงดีวะไอ้ตำรวจมึงไม่ใช่เวลานะ
<coughs>
ไม่ใช่เวลาเด้อ
ยิงไม่โดนเลยเฮีย
ยิงตำรวจทิ้งได้ปะกูแม็กหมดเลยเหี้ย
เฮ้ยเออโดนโดนโดน
กูมันถึกจังวะ
อ้าวตายเฮีย
เออ ไอ้ไอ้ที่เราเราเข้าไอ้นั่นเอาไว้ตรงเนี้ยนั่งเออที่นั่งเนี่ยมันเหมือนมันติดต้นไม้นะใช่ไหม
<coughs> เฮ้ยเสียเสียงไมค์มึงปะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเสียงของเกม
เสียงเสียงมันมั้งเสียงอะไร
<coughs> เสียงจี เอ้ากูดันไปถือป้ายดิใช่ไหมล่ะ
เชื่อไหมมันมันพามึงไปนั่นไว้จะขึ้นรถ
<coughs> ใช่
ตัวตลกอ่ะมันยิ่งตลกอยู่แล้วที่นั่นมันทำไงเดี๋ยวตัวข้างบนอ่ะต้องฆ่าไหมหรือปล่อยไว้มันจะได้หายไปหรือไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เลยวะ
อะไร
ถือปืนรอไว้ก่อน
อ๋อ แม่งไงเนี่ย แล้วด้านหน้าเราคืออะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
พิพิธภัณฑ์ในที่ตัวไอตัวที่นี่อ่ะหรือว่าอะไร
โอ้โหถึกชิบหาย
โอเค อุ้ยเอ้าเหี้ยมันกูกระเด็นวะ
ตายยังเนี่ย อ่ะมันตายแล้วเก็บเก็บกระสุน
มันมันล่อกูเหรอ
เก็บ เก็บ
ไม่ไม่กูกระเด็นไอ้สัตว์โอ้ย hunter hunter มาโหสองตัวจะฟัก
เก็บกระดูกเก็บกระดูก <clears throat> โอ้ what the fuck
แล้วลบลบ
อุ้ยเหี้ย
อะไรอะ
เฮ้ย อะไรวะ
ที่อะไรอ๋อกวางตัวอ๋อกระทิงชนแพะหรือเฮียไม่รู้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปกูมาแล้วเพื่อนกูแทงแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยระวัง
ตายดิ
สวยเหรอวะฮะ
ตายด
น้องชาย
ิเหี้ย
ไอ้ดอกปืนวะเก็บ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 อันนู้น
เอาเก็บดีเก็บดี เอาเชี่ยต้องซื้อบอกกับไฟฉายเอา
เอาพาไปปืนเอา Robux Robux เอาเอาเอา
โอ้ยเฮ้ย
Robux Robux
เอาหายหมดเลยทีนี้
เหลือแต่ปืนเชี่ยเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยเอา
กลางป้าย ชูป้ายเลย นี่ไงรถ
ดูดีๆนะ
รถมาแล้ว รถมาแล้ว
นี่
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อ
<laughs> อะไรวะ
กูไปกับรถอะเอาเอา
เอามันทำไมเป็นงั้นน่ะ
ติดอยู่ในรถมานะ
ชิบหายนะ
อ๋อ
แย่แล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่กูอยู่ตัวเองก่อนละ
อืม กูเดินไปด้วยตัวเองก่อนนะทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห เสียไปดิกูอยู่หกพันสามมึงอยู่ไหน
เฮ้ย พี่อ่า
โอ้ย
<laughs>
เห็นแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วนี่นี่กูอยู่นี่
พี่ ไปด้วย
อันนี้คืออะไรอันนี้คือเดินเดินตัดหน้ารถหรืออะไรนะ
กู กูสาโบก มัน มันไม่ยอมไปกับกู ไอ้พวกแหกคุกป่ะน่ะ
เออจริงๆมึงยังไงนะมึงเป็นอย่างนั้นละ
ที่ยืน อุตส่าห์แบบยืนดีๆแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยไปเดินไปด้วยแล้วก็ถือป้ายไปด้วยนะดูดีๆได้รถอะไอ้เชี่ยแม่งรถเมล์เหี้ยนั่นแม่งพุ่งเข้ามาเลยสัตว์มันเขาขับกับเลนนี้เนาะขวาเนาะ
เออ เออ
ตรงเราตรงนี้ไม่น่ามาใช่ไหมรถทำไมเงียบจังวะ
น่าจะไม่
เฮ้ยมาแล้วนี่
รถอะไรอะ
ใช่ไหมไม่ไม่รู้
โห ไปดิ
เชี่ยแก่ดิเข้าไปดิ
ไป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 
ของของแท้ของแท้ว่ะ
ไปดิ <laughs> เออ ไปดิ
สัตว์
คนดีนี่น่ะเราอะ
สักเจ็ดพันห้าได้ปะค่อยปล่อยเออไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าปล่อยเออนะ
อืม <coughs> กลัวมันจะปล่อยเลยดิ
ตอนนี้ ตรงนี้ก็ได้นะเพราะมันมีเนี่ย
ไม่ได้วะ
อ้าว
เอาปล่อยแล้วนี่
หลุง
เอานี่ไง
โอ้ยซะมึงนี่เนาะเหี้ยแก่
โอ้โห <coughs> เฮ้ย มันมันวิ่งตามใครวะ
เออ
<coughs>
ว้าวว้าวมาตามใครวะมันยิงกูนะทำไมรถแค่นี้
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไปเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวเหี้ยแพ้มันแถบเฮ้ยเก็บก่อนนะเฮ้ยอะไรโอ้ย
มันจะเจอบิ๊กฟุตนะ อันนี้ <coughs> อุ้ย
เหี้ยกระดูกเต็มเลยมึงเอ้ยกูสูงละ
โอ้ย
อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
โอ้โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
โอ้เอารถแค่นี้อ่ะนะตกใจหมด
โอ้โห
<coughs> สารเลว
<coughs> เรียบร้อย
ไม้ทุบก็ได้มั้งเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกู กู กูบักอะไรเนี่ย
อะไรอ๋อฮะฮะโอ้แปลกดี
บักเฉยเมื่อกี้
โอ้โหได้แต่ไอ้เหี้ยที่เหี้ยเบนเดดอะได้กระสุนมาแปดนัดเพื่อเพื่ออะไรคืออะไรบั๊กเลยเลยเนี่ย
<coughs> ไหนลองดูดิยังไงเมื่อกี้มัน มันยิงไม่ออกเมื่อกี้ยืนค้างเลยเฮีย
เดนไมท์นี่ใช้ไงสรุปปล่อยไว้อุ้ยที่นี่เชี่ยละ
<coughs> เอาละยิงดิ
<coughs> ชอบจับคนอื่นนะเขาเรื่องนะคนเนี้ย
อ่ะตาย
เอ้า คือหายไปเลยใช่ไหมทั้งรถเลยล้อโบกรถอะไอ้เหี้ย
ใช่ เออ
เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นอะเป็นเพราะอย่างนี้ไงเป็นเป็นเพราะอย่างอย่างนี้ไง
หูย เอาดิแหม
ไม่มีอะไรใช่ไหมในรถ
อันนี้กูไปสุ่มตู้ก่อนนะ
โอ้ย
มันจะไปเข้าของมึงปะว่ากูสุ่มอะหรืออะไร
ไม่อะ
สุ่มจนหมดแล้วไม่เห็นได้ อ๋อ ได้กระสุน
เฮ้ยเสียโอ้โหเหี้ยเกือบละมืดแล้วนะ
อ๋อ มืดอีกแล้ว
เท่านั้นอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้ลองกดเก็บแล้วมันไม่ให้เก็บเอ้า
บ้าเอ้ยรถบ้านเชี่ย
ไม่ทันเดี๋ยวชูป้ายไว้เลยแล้วกัน
มันต้องเดินไปตรงถนน
ไอ้ตรงนี้ก็ก็ขึ้นมั้ง ถ้าที่จำไม่ผิดอะ
มันจะเห็นเหรอ
เห็นนะแต่เราต้องเดินลงไปเว้ย
เมื่อกี้ไม่เห็นจุดอ่ะ
อื้อหือ
เฮ้ยรถเชี่ยนี่อีกอะอะไรเนี่ย
อืม
เข้าได้ปะ
เข้าได้วะไปดิ <chuckles>
ขับไปดิไอ้เหี้ยแพ้ปะน่ะ
แพ้มั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยไหนตัวเหี้ยอะไรอะ
อุ้ย โอ้โห
โอ้ มึงเอ้ย
โอ้ถึกเลยเหี้ย
ถอยมา
<clears throat> มันเล่นกูแล้ว
ถอยมามาหากูไอ้ไหนถอยมาไอ้สัส
<clears throat> เชี่ยมันมันมัน <laughs>
มึง ไปออกไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย ยิงอ้า
ตัดเร็วมึงอุ้ยเก็บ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 
โอ้ ยโอ้ย
โอ้โหเฮียอะไรเฮียรถเฮียนี่แม่งสัตว์เอ้ยไปกลับที่เดิมไอ้เฮียอะไรอะโอ้โหรถเฮียนี่อีกแล้วแทนที่จะให้เบนเดดพวกกูไอ้สัตว์เสือกเป็นอย่างนั้นเออ
เสียงหัว อะไรวะอ๋อ
เฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
เพลงอย่างนุ่มเลยเสียงพอไปโบกรถเท่านั้น
โอ้โหยิงกูซะ
เชี่ย
แม่งเอ้ยมาตายเพราะไอ้ยักษ์เนี่ยนะ
อุ้ยอ๋อเราเราตัวมึงอยู่ไหนวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยกูตายละ
เฮ้ยมึงอยู่มึงอยู่ตรงนั้นปะ
เอออยู่ตรงนี้แหละ
มึงยังนอนอยู่ปะ
ใช่ใช่เห็นมึงอยู่
มันช่วยได้ไหมเนี่ยถ้าไม่ถ้าจ่าย Robux คือจบแล้วเลยเพราะว่าไม่มี
อืม
bandage ให้ด้วยเอ้ากูโดนจับ what the fuck
อ้าวชิป
เอาแล้วมึงยังนอนอยู่ตรงนั้น
<coughs> ใช่นอนนิ่งไปแล้วอ่ะเรียบร้อยกูออกละ
มันมันถึงเวลาแล้วสินะ
<coughs> ไปได้เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน เมตรเท่านั้น ต้องจบกันไปก่อนนะ อี พี นี้ไปมาเคลียร์ใหม่ดีกว่าเนาะแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe ด้วย วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ ไปนอนละ พักผ่อน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's